ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นกับอาจารย์นะครับจะมีการเปิดสอนทุกวันเสาร์จะเริ่มวันที่ 3 กันยานะครับพุทธศักราช 2565 นะครับเดือนละ 1,000 บาทนะครับในช่วงของเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเรียนได้ทั้งชั้นเรียนและก็เรียนได้ทั้งออนไลน์ในชั้นเรียนก็ไปเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาอาจารย์จะรับอยู่ที่ประมาณ 15 คนถึง 20 คนนะตอนนี้ก็เข้าเข้าออกอยู่ประมาณ 16-17 คนละนะครับนะยังไงก็ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับชาวราศีกุมนะ จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระราหูนะเอาละนะครับเดี๋ยวเราดูซิว่าดาวประจำตัวตอนนี้ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงใช้ทำนายจริงเลยนะครับเกิดเรื่องราวยังไงก็สุดแท้แต่เป็นไปตามดวงดาวแต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดูเนี่ยเข้ามาขยายสิ่งไหนดีทำให้ดียิ่งขึ้นสิ่งไหนเสียนะก็ทำให้หนักกลายเป็นเบาเนาะเอาละนะครับตนุรักของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชาข้อดีคือว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าหาสังคมเหมาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายออนไลน์ในลักษณะต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการเดินทางมีการที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในลักษณะต่างๆนะใช้ความสนิทสนมนะฮะในลักษณะต่างๆเนี่ย จะเป็นการที่ถูกโฉลกกับดวงชะตาเวลาจะทำอะไรให้เน้นประชาสัมพันธ์จะให้ผลดีกับชาวราศีกุมนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะให้ชาวราศีกุมโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของสังคมคนหมู่มากนะ ได้ไพ่ ภูมินะไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับคือไพ่ภูมิคือไพ่แผ่นดินนะครับเราจะสังเกตได้ว่าไพ่แผ่นดินเนี่ยนะเราปลูกข้าวได้ข้าวปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกทุเรียนได้ทุเรียนนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยคบมิตรสหายแบบไหนนะครับก็จะให้คุณตามนั้นสมมุติว่าเราไปคบพวกบัณฑิตนะที่ช่วยกันหาเงินหาทองเราก็จะมีองค์ความรู้เกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองถ้าเราไปชอบเพื่อนที่เกี่ยวในเรื่องของการออกกำลังกายนะเราก็จะมีหุ่นที่ดีเราก็จะมีน้ำหนักที่ดีแต่ถ้าเกิดเราไปชอบเพื่อนนะที่มั่วอบายมุขนะกินสุรา มากจนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็จะออกประมาณนั้นนะครับการที่ชาวราศีกุมจะประสบสำเร็จหนึ่งในความสำเร็จของคุณคือหนึ่งคุณต้องเลือกคบคนนะคุณอยากประสบผลสำเร็จด้านไหนคุณก็เลือกเพื่อนนะครับในด้านนั้นนะถึงจะส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้านะถ้าท่านรู้สึกว่าวิถีชีวิตทุกวันนี้อยู่กับสังคมเดิมๆของเราเนี่ยไม่มีความเจริญก้าวหน้าอะไรเลยมีแต่สารวันเตี้ยลงให้คุณเปลี่ยน mindset ใหม่ให้เปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่นะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับอยู่ในกลุ่มที่ดีกลุ่มที่จะพาเราไปเจริญก้าวหน้าเนาะไพ่ก็มาบอกลักษณะประมาณนี้นะ ต่อไปนะเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะรอหองแหงนิดนึงนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราดันนะตกภพนะครับ เขาเรียกว่าอลิไม่พอเป็นเล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะ เป็นคู่ธาตุก็จริงนะ แต่เวลาคู่ธาตุไปเจอกันในภพทุกสถานภพเนี่ยก็เขาเรียกว่ารู้เช่นเห็นชาติกันเลยล่ะนะมันก็จะมีปัญหาเพราะภพร้ายไปอยู่ในเรือนร้ายนะก็ออกได้นะครับว่าชาวราศีกุมยังไงต้องระมัดระวังนะครับสาเหตุที่มาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองที่จะนำความลำบากอึดอัดใจในลักษณะต่างๆอึดอัดใจไม่พอนะบางทีทำเกิดความเสียหายด้วยบางทีเนี่ยคู่ครองหรือแฟนเนี่ยไปก่อหนี้ก่อสินนะแล้วหนีไปนะปรากฏว่าเอาที่ดินเอาจำนองอะไรเข้าไปกลายเป็นว่าเราต้องมาผ่อนให้เราต้องมาใช้หนี้แทนอะไรประมาณนี้กรณีนี้ก็มีนะอันนี้จะชี้เห็นว่าความร้ายนะครับของเวลาดาวที่ทุกสถานภพนะครับเจอกันเล็งกันเนี่ยนะครับอันเนี้ยน่ากลัวนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะแต่ก็แป๊บเดียวนะครับช่วงของวันที่1ถึงวันที่16นะอยากจะให้ระมัดระวังหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรแล้วอันนี้คือแจ่มและดีงามมากๆนะหลังจากที่มีปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาตอนนี้เริ่มดีแล้วนะมีเกณฑ์ได้ขู่ขำพบข้ามชาติมีเกณฑ์ที่เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับและย้ายมาในราศีสิงห์ในวันที่17นะเวลา 20:46 นั่นก็หมายความว่าชาวราศีกุมเป็นโสดก็ยินดีด้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะนะครับมีคู่ครองหรือมีแฟนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็สง่างามนะดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี้ว่าไพ่อยากจะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีกุมประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักนะหรือคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแบบยั่งยืนเลยนะครับแน่นอนเลยถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับเสมอภาคนะการที่คุณเองจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือคุณจะเป็นช้างเท้าหลังสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรตินะคุณจะคิดว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณเลี้ยงดูครอบครัวแล้วคุณจะจิกจะกัดจะข่มเหงอะไรไม่ได้นะไพ่ใบนี้เราจะสังเกตได้ชัดนะครับสองคนในร่างเดียว นะครึ่งหนึ่งนะเป็นพระศิวะครึ่งหนึ่งเป็นพระแม่อุมาเทวี นะครับข้างหลังมีความมั่นคงเป็นภูเขา นะมีตีศูนย์แล้วก็มีโคนันทินั่งอยู่ข้างหน้า นะครับการที่คุณจะประสบผลสำเร็จคุณจะต้องแบ่ง นะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรานะในส่วนตัวเราเรามีสิทธิ์แค่50อีกส่วนตัวของแฟนเราเขาก็มีอีก50นะเราต้องไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของกันและกันนะเราให้เกียรติซึ่งกันและกันจะทำให้ความรักของเราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเหมือนกันนะครับสำหรับคนโสดที่มีคนเข้ามาจีบนะครับขอให้คุณแสดงตัวตนแสดงพฤติกรรมที่เป็นตัวของตัวเองไม่แอบไม่เสแสร้ง นะคุณก็จะเจอคนที่ดีเขารับคุณได้ตอนที่คุณเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างออกมานะรับได้ไหมฉันเป็นคนอย่างนี้นิสัยอย่างนี้อย่างนี้รับได้ไหมถ้ารับได้ก็คบกันแต่บางคนไม่ใช่บางคนนี่แอบทุกอย่างแอบทุกอย่างนะสุดท้ายก็ไปโป๊ะแตก นะว่านิสัยที่แท้จริงเราไม่ใช่อย่างนี้สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันเนาะอะไรประมาณนี้ไพ่ตรงนี้ก็คือให้เกียรติกันนะครับแล้วก็เคารพสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จรวมทั้งธุรกิจการค้าด้วยนะธุรกิจการค้าอะไรที่คุณไปทำแล้วคุณเอารัดเอาเปรียบของมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับอะไรประมาณนี้ ต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอังคารกัน ดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกรรมะการงานการทำความรับผิดชอบนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเขาเรียกว่าภพสหชะ สหชะแปลว่าสังคมคนหมู่มากแน่นอนนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่8อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวตัวเองเป็นเกษตรส่งผลให้ดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรนะครับสหชะเป็นเกษตรจะเจอมิตรแท้เจอเพื่อนแท้เจอกลุ่มแท้เจอคนที่ดีๆนะครับสามารถปรึกษาช่วยเหลืออะไรกันในลักษณะต่างๆได้ถ้าไม่เป็นกาลกินีนะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่าจะรู้เช่นเห็นชาติกันเลยล่ะคนที่คบมานานๆคิดว่าเขาไว้ใจเราเดือดร้อนหนีหายหายแจ้วเลยอะไรประมาณนี้นะก็ออกได้2มุมนะถ้าเป็นทักษะที่ดีเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสหชะนะครับการงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ผู้อื่นมีการเดินทางมีการเข้าหานะคุณอยากจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานคุณต้องเข้าหากลุ่มลูกค้าให้ถูกต้องนะกลุ่มลูกค้าคุณเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเข้าไปเลยและเน้นในเรื่องของความสนิทสนมนะมีอะไรแถมได้แถมนะครับมีอะไรที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาโดดเด่นกว่าคนอื่นบริหารจัดการไปนะเดี๋ยวคุณก็จะประสบผลสำเร็จหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายเข้าไปในราศีพฤษภนะครับในวันที่9เวลา 4:32 นะดาวเจริญสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุช่วงนี้นะครับจะสนิทสนมกับญาติกับพี่น้องนะมีเหตุให้เจอกันบางคนไม่เจอกันนานก็มีเหตุให้พบปะเจอกันหรือมีเหตุที่จะต้องนะครับเข้าไปคุกคีกันในลักษณะต่างๆนะหรือบางคนเนี่ยสหชะไปอยู่ในเรื่องของพันธุคบใครเนี่ยรักเหมือนญาติรักเหมือนพี่น้องเลยนะครับถ้าไม่เป็นกาลกินีเนี่ยทำอย่างเงี้ยดีได้ใจคนแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเขาก็จะหวังผลประโยชน์นะครับจากความจริงใจของเราต้องดูคนให้ออกด้วยนะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนกัมมะนะกัมมะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุก็คือเข้าไปบริหารจัดการนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานแล้วลักษณะต่างๆนั่นแหละอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นจุดที่ดีนะเวลากัมมะไปพันธุเนี่ยเราจะวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานการกระทำนะบริหารจัดการองค์กรบริหาร นะบุคคลนะในหมู่ในสังคมเราเนี่ยแหละนะครับให้มันดีให้มันเจริญอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับก็มีความสุขดีนะครับเกี่ยวในเรื่องของหน้าที่การงานลักษณะต่างๆเนาะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของธุระของที่บ้านนะของญาติพี่น้องอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะกรรมพันธุไงบางคนก็มีการร่วมหุ้นร่วมทุนทำกับญาตินะครับเปิดทำนู่นทำนี่เป็นกงสีไปอะไรไปก็ออกได้หลายอย่างนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแบบถาวรเลยนะครับได้ไพ่ไกกินะไพ่นี้ไพ่ลุยนะ การงานของคุณเองแน่นอนการที่คุณเข้าไปตรวจสอบการที่คุณเข้าไปบริหารจัดการกับบุตรบริวารนะกับที่ทำงานกับเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของความอบอุ่นในงานอะไรสุดท้ายคุณต้องเด็ดขาด นะบางทีเห็นพวกเป็นลูกท่านหลานเธอนู่นนี่นั่นก็เกรงอกเกรงใจนะไม่กล้าตำหนิไม่กล้าติเตียนสุดท้ายเราก็ต้องโดนนะผู้หลักผู้ใหญ่นะว่านะเพราะว่าเราเอง มีเรื่องที่มันทำให้เกิดความเสียหายกับองค์กรบริษัทแล้วเราทำนิ่งเฉยอะไรประมาณเพราะเราบังเอิญไปเกรงใจไงนะเกรงใจนู่นเกรงใจนี่ไม่ได้ไพ่นี้คือขี่ม้าแล้วฟันแล้วไม่เลือกหน้าอินหน้าพรมแล้วนะใครมาอะไรยังไงฟันช็อปแล้วนะคุณถึงจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานถ้าคุณมัวไปเกรงใจเพราะคุณเห็นว่านามสกุลใหญ่โตอ้าวนะเป็นหลานคนนู้นเป็นอันนี้คนนี้นะจะติเตียนจะอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถือว่าคุณบกพร่องในหน้าที่นะและผลลัพธ์นะไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลเสียต่อ บริษัทคุณอะไรยังไงบ้างก็ไม่รู้นะถ้ามันมีเนี่ยคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่นะครับทำงานบกพร่องนะอะไรประมาณนี้เพราะไพ่ใบนี้ไพ่ต้องลุยแล้วอะนะต้องลุยต้องเข้าไปบริหารจัดการนะตรงมาตรงไปนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะว่า ความยุติธรรมนะก็มีเฉพาะบางคนมีเฉพาะบางกลุ่มนะบางทีเราตรงไปอะไรไปนะไปเจอตอเข้าไปนะผิดถูกไม่รู้อ่ะเขาเอาพวกเขาไว้ก่อนสุดท้ายเราก็โดนเฉดดูให้ออกด้วยนะจะไปแตะจะไปยุ่งกับ คนในทีมงานนะเราดูด้วยว่า ระบบเขาเนี่ยมีความยุติธรรมไหมนะถ้ามีความยุติธรรมเนี่ย คุณก็ฟันฉับเต็มที่ไปเลยนะแต่ถ้าในองค์กรหรือบริษัทคุณเองเนี่ยนะออกเทากันซะหมดเนี่ย คุณไปฉับเฉิบงี้ไม่ได้นะมันจะเป็นภัยตัวเองนะหนึ่งในนั้นต้องดูคนให้ออกดูคนให้เป็นนะเขาเรียกว่าใช้ แก้ไขสถานการณ์นะครับตามความเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะแต่ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าลุยสู้นะแต่ถ้าสู้แล้วไม่มีแบ็คเนี่ยยังไงก็มันพูดยากนะบ้านเมืองเราด้วยนะระบบอุปถัมภ์เยอะนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดู ดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธนะก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะอีกภพเรือนหนึ่งแปลว่ามรณะนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะมีปัญหาเรือนนั้นนะเอาละเอาความผิดหวังก่อนละกันนะ ดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่19เนี่ยเราก็มีเกณฑ์ที่จะ ไม่เข้าใจกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับมีเหตุให้เราหงุดหงิดนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของเราด้วยว่าหนักเบาขนาดไหน นะถ้าในพื้นดวงของเราเนี่ย แฟนหรือคู่ครองเนี่ยเขาไม่ค่อยจะดีเนี่ยเวลาเข้าอย่างเงี้ยเราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ยคู่ครองดีอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเป็นลักษณะของเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องไปดูแลรักษานะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูในพื้นดวงเดิมของเราด้วยนะครับและความหนักเบาเนี่ยก็ต้องดูทักษะด้วยถ้าทักษะจรนะดาวพระพุธคุณเป็นกาลกินีอันนี้มันก็จะมีจุดที่เคืองกันทำให้มีปัญหานะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกมรณะมันอยู่ในเรือนปัตตนิและเป็นกาลกินีด้วยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะอีกภพเรือนหนึ่งอันนี้ดีเขาเรียกปุตตะนะปัตตานีถ้าเป็นกาลกินีจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวนะเหตุผลก็เพราะว่าดาวปุตตะแปลว่าการริเริ่ม นะหรือการเสาะแสวงหา การริเริ่มที่จะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาและเป็นกาลกินีมาจากเจ้าเรือนมรณะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของมือที่3นะที่เข้ามาลักษณะอะไรประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำเสมอนะต้องดูในพื้นดวงเดิมของเราด้วยถ้าในพื้นดวงเดิมเนี่ยเรามีแฟนที่เป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเวลาดาวเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสเป็นมากกว่าคนอื่นบางคนเนี่ยเขารักเดียวใจเดียว นะเขาไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า มีการเติมความหวานให้กัน มีความใส่ใจให้ได้เพราะอะไรปุตตะแปลว่าความสดใสรักครั้งแรกมาอยู่ในเรื่องของปัตตนิและเล็งลัคนาเนี่ยคุณก็จะเป็นช่วงที่แฟนเอาใจดีเอาอกเอาใจดีอยากได้อะไรก็ซื้อตามใจสปอยเอาใจทุกอย่าง มันต้องดูในพื้นดวงเดิมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเนี่ยถ้าเป็นกาลกินีนะผมว่ามันก็มีเกณฑ์อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะย้ายนะจะย้ายเข้าไปในราศีกันนะครับตอนที่ย้ายในราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะ อันนี้ตกมรณะและเป็นเกษตรคำว่าปุตตะมรณะก่อนนะแปลว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังนะหรือเราสั่งงานสั่งการอะไรไปเนี่ยเขาทำไม่ได้ตามเป้าตามยอดนะครับทำให้เราเองเนี่ยเสียอารมณ์เสียความรู้สึกแต่พอดาวเป็นเกษตรนี่เขาเรียกมรณะเป็นเกษตรมรณะเป็นเกษตรก็แปลว่าเราเนี่ยนะทำให้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องอะไรก็แก้เรื่องนั้นนะปรากฏว่ามาจากเรื่องบุตรบริวารใช่ไหมเราก็จับเทนนะเสริมองค์ความรู้เข้าไปนะครับทำให้เขาเองมีองค์ความรู้เขาจะได้ไม่ผิดพลาดเขาผิดพลาดตรงไหนเราเข้าไปบอกไปชี้ไปแนะไปตักเตือนทำให้มรณะเป็นเกษตรคือไม่เกิดปัญหาขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นหมดไปสิ้นไกลเพราะเราเข้าไปบริหารจัดการปัญหานั้นให้มันจบนี่ประมาณนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าถ้า นะครับอันนี้ย้ายนะย้ายในวันที่20นะเวลา 20:05 น.นะครับเดี๋ยวเราดูเรื่องไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะ เอาล่ะ ได้ไพ่โอ้โหนี่เลยสีดาไพ่พิสูจน์ตัว พระสีดาลุยไฟนะพระสีดาเนี่ยไปอยู่กับทศกัณฐ์มาหลายปี นะสุดท้ายก็กลับเมืองมาท้องซะอย่างนั้นนะชาวเมืองเขาบอกว่าโอ้เนี่ยสงสัยต้องท้องกับทศกัณฐ์แน่นอนเลยแต่พระรามรู้อยู่แล้วว่าท่านเคยลอบเข้าไปหาอยู่นะแล้วท่านเป็นลูกท่านเนี่ยแต่ท่านนึกแต่ว่าท่านเป็นคนที่รักขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับท่านก็เลยให้พระนางสีดาลุยไฟเห็นไหมทุกคนยกมือเขาเรียกว่าพร้อมใจนะครับที่จะสนับสนุนให้เขาพิสูจน์ตัวนะครับและเขาพิสูจน์ตัวเนี่ยทุกคนก็สรรเสริญเปรียบเสมือนตัวเราแล้วกัน นะครับคือเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยให้เขาบอกปัญหาให้เขาหมดเปลือกนะสมมุติว่าลูกน้องเราเนี่ยเขามีปัญหาเราไม่รู้หรอกเขามีปัญหาเรื่องอะไรอาจจะมีปัญหาเครียดเรื่องครอบครัวแฟนสามีลูกคุณพ่อคุณแม่หนี้สินนอกระบบหรืออะไรประมาณเนี้ยเลยทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเรามีน้อย นะหรือมีความผิดพลาดนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นทุจริตนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราเรียกมาคุยเรียกมาสอบคุณเกิดปัญหาอะไรยังไงให้เราเข้าใจปัญหาหรือเนื้อแท้นะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราก็แก้ไขไปนะมันจะกลายเป็นมรณะเป็นเกษตรก็คือแก้ไขปัญหาได้ก่อนหน้านั้นก็คือต้องพิสูจน์ตัวตนนะแล้วก็ต้องจริงใจต่อการมีอะไรเล่าให้หมดเปลือกเลยนะเขาจะได้ช่วยเราได้นะครับประมาณนี้ก็คือเขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวเนี่ยปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยการทุ่มสุดตัวนะ พระนางสีดารุยไฟนั่นเองนะครับต่อไปนะดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนนะ เขาเรียกว่ารายได้การเงินนั่นแหละนะแล้วก็ในราศีธนูนะก็แปลว่าราภะโชคลาภนะครับความสำเร็จ นะกระดุมพระเป็นเกษตรดียังไงนะก็แปลว่าการเงินการทองของเราเองเนี่ยมั่นคงนะครับบางคนก็นะครับมีเกณฑ์ได้เงินเดือนเพิ่มนะบางคนเองก็นะครับการเงินมั่นคงนะเพราะเงินเข้ามาเสถียรนะหรือไปทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงเรื่องของรายได้การเงินการทองในลักษณะต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโชคลาภ นะราภะเป็นกระดุมพระเนี่ยเขาเป็นคนที่มีโชคมีลาภนะอยู่เนืองๆนะโชคลาภเนี่ยไม่ได้แปลว่าถูกหวยตลอดนะบางทีอาจจะเป็นของกินของใช้ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของลาภสักการะต่างๆก็ได้คนไปไหนมาไหนก็หยิบยื่นไมตรีให้ก็ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าให้ถูกโฉลกเนี่ยนะส่วนใหญ่จะได้เป็นลาภในเรื่องของความรู้นะได้ครูบาอาจารย์ดีนะมีเทคนิคอะไรต่างๆคอยสอนเราอะไรเงี้ยนะลาภะแบบดาวพฤหัสเนี่ยนะท่านก็จะให้คุณเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์และเป็นดาวอุดมสมบูรณ์นะครับก็แสดงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบสมดุลเรื่องของรายได้การเงินการทองนะรายได้2รายได้3ในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีกุมนะเรามาดูซิว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะครับการเงินการทองจะดีไปเรื่อยๆดีไปยาวๆนะจะทำยังไงให้แบบ ปังเลยนะเงินทองไหลกองนะเงินไหลกองทองไหลมาเดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้โห สุดยอดเลยได้ไพ่พระแม่ลักษมีนะ ก็ต้องบอกว่าไพ่นี้นะเป็นไพ่ที่เขาเรียกเป็นไพ่ที่ไพ่อันดับหนึ่งแล้วกันนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองโชคลาภนะความสำเร็จในลักษณะต่างๆนะคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาหลากหลายนะก็ต้องอยู่ที่สายงานของเรานั่นแหละนะครับว่าเป็นลักษณะประมาณไหนแต่ที่แน่ๆเลยให้คุณพัฒนาช่องทางนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองนะบางคนเป็นข้าราชการคุณลองดูซิคุณทำอะไรได้เสริมอะไรยังไงได้ตามความรู้ความสามารถคุณนะคุณลองดูซิว่าบุตรหลานบริวารคนรอบชิดคนไหนที่จะพอที่จะนะทำให้คุณก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้เพราะว่าตรงเนี้ยได้พระแม่ลักษมีเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองอยู่แล้ว นะทีเนี้ยพอมาเทียบเคียงกับชาวราศีกุมที่ดาวพฤหัสปีนี้เป็นเกษตรดาวเจ้าเรือนลาภผลเป็นเกษตรมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยมีศักยภาพในการหาเงินหาทองได้มากน้อยขนาดไหนนะถ้าไม่มีก็เริ่มเรียนรู้ซะนะครับเริ่มทำให้มันมีทำให้มันเป็นนะจะมากจะน้อยยังไงเดี๋ยวเอาให้มันได้รายได้เสริมขึ้นมาคุณก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับก็พัฒนาช่องทางในการหาเงินนะครับให้หลากหลายคุณก็จะมั่งมีเงินทองแบบยั่งยืนนะชาวราศีกุมต่อไปดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะแล้วก็ท่านดาวเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับนะชาวราศีกุมเนี่ยถ้าดาวพระศุกร์เดินไม่เสียเนี่ยโหบอกได้เลย happy นะเจริญก้าวหน้านะครับ ดาวพระศุกร์นะในช่วงของวันที่1นะครับไปจนถึงวันที่7อันนี้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะหลักทรัพย์งอกเงยนะ ดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนปุตตะนะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือในลักษณะต่างๆมีคนอุปถัมภ์มากมายบุตรหลานบริวารก็ช่วยเหลือส่งเสริมนะให้เราเองมีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตอันนี้ดีงามดีงามทุกอย่างไม่มีอะไรเสียแต่หลังจากย้ายเข้าไปในราศีกรกฎอันนี้ต้องระมัดระวังแล้ว นะพันธุตกอรินะในช่วงของวันที่1ถึงวัน ในช่วงของวันที่8จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 5 ทุ่ม 55นะมันจะร้อนๆที่นิดนึงนะครับมันก็จะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นๆนิดนึงนะครับกับคนที่บ้านกับคนที่ทำงานนะครับยังไงต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนนะฮะสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะก็มีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะระมัดระวังนิดนึง นะครับบางครั้งเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมาขอยืมตังค์แล้วเราก็ไม่ให้นะพอไม่ให้พวกก็มีปัญหากันนู่นนี่นั่นทวงบุญคุณกันอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่นะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยทางถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยตามอัตภาพเรานะตามอัตภาพเรานะครับการช่วยเหลือเป็นคนดีแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าลำบากหรืออึดอัดใจก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนที่บ้านกับคนในครอบครัวนะยังไงก็ ใจเย็นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้หนักกลายเป็นเบานะครับเขาบอกว่าต้องอดทนครับอดทนอย่างเดียวเลยนะคือมันไม่มีอะไรดีเท่ากับอดทนเนี่ยไพ่ใบนี้บอกอดทนนะครับพระพลรามเนี่ยเป็นพี่ของพระกฤษณะก็คือพระนารายณ์อวตารนั่นแหละ นะครับท่านเองเนี่ยออกไปนะแบกเสียมแบกจอบนะไปกุยทางเพื่อให้น้อง นะครับอยู่สบายนะ ก็เหน็ดเหนื่อยแหละนะครับนะไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นมานะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอดทนบางครั้งมันอาจจะตะบะแตกก็มันคือไพ่เขาบอกว่าอดทนให้ถึงที่สุดนะเพื่อรักษานะสถานการณ์อะไรให้มันดีขึ้นนะแต่พอเดือนหน้าก็ไม่มีปัญหาแล้วเดือนหน้าก็นะท่านย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ทุกสิ่งทุกอย่างก็นะครับปังและไม่มีปัญหาอะไรนะช่วงนี้นะครับนับ1 ถึง 100นะอดทนไว้นะครับนะถึงจะผ่านพ้นเรื่องแย่ๆไปได้นะอย่าเพิ่งตะบะแตกนะครับต่อไปนะดาวพระเสาร์ นะดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ดาวเจ้าเรือนวินาศเล็งกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่เส้นศัตรูนะและมาจากเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวมาจากเจ้าเรือนสุภาพแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจูนเนี่ยนะครับเราเองก็มีความวินาศเนี่ยที่เกิดจากสองส่วนเนี่ยก็คือไปช่วยเหลือเขาไปค้ำประกันให้เขาไปออกหน้าแทนเขานะแล้วเราก็เสียหายนะอะไรประมาณนี้นะก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นะนี่คือส่วนที่ดาวกระทบกันนะครับส่วนถ้าตามความหมายภพเรือนเนี่ยถ้าเรารู้ นะก็แปลว่าเราเองเนี่ยรู้หลบนะครับเป็นปลีกนะรู้หลีกเป็นหางนะครับนะก็สามารถทำให้เราเอาตัวรอดได้นะแต่ทางที่ดีแล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเลยเราก็อยู่ในส่วนของเราดีที่สุดเพราะว่าเวลาวินาศเป็นเกษตรไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากตัวเราทำเอง นะอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นแก่อาจารย์นะครับจะเริ่ม วันเสาร์แรกในวันที่3กันยายนพุทธศักราช 2565 นะครับก็จะเรียนทั้งหมด 6 เดือนทุกวันเสาร์นะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเดือนละ 1,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาทักอาจารย์หน่อยนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเข้ามาไม่ค่อยทักเดี๋ยวเข้ามาออกเข้าออกเข้าออกนะอะไรประมาณนี้นะเข้ามาก็ ทักทายอาจารย์หน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะได้มีการบอกรายละเอียดตอบโต้กันนิดนึงนะก็รับอยู่ประมาณ 15-20 แหละตอนนี้ มีคนเข้าเข้าออกอยู่ประมาณ 16-17 คนแล้วนะครับนะก็ใกล้จะเต็มแล้วล่ะนะท่านใดสนใจก็นะครับ add ไลน์เข้ามาได้นะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ